สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่กับงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยองค์การบริหารส่วนตำบลมะขามล้ม ร่วมกับบริษัทหวนบุตตาปิโตรเลียมจำกัด ผู้นำท้องที่ โรงเรียนในเขตพื้นที่ ภาคเอกชน องค์กรชุมชน และภาคประชาชนตำบลมะขามล้มค่ะ ภายในงานพบกับการแสดงของเด็กๆ สนุกเพลิดเพลินชิงของรางวัลมากมายจากซุ้มเกมที่จัดเตรียมไว้ให้น้องๆหนูๆได้ร่วมสนุก และเครื่องเล่นต่างๆ ลุ้นรับของขวัญจักรยาน ทุนการศึกษามากมายค่ะ และมีอาหารเครื่องดื่มให้บริการฟรีตลอดงานค่ะ ในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาเจอกันได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ที่บริเวณสถานีบริการน้ำมันปตท.หมู่ที่สี่ ตำบลมะขามล้มค่ะ แล้วพบกันนะคะ
มัดมี อีแม่ นุ่งสิ้นใส่เสื้อมากะแลงยิ้มแป้งแสงด้วยความภูมิใจ ไผว่าข่อยลาสมัยเป็นเทรนด์ใหม่กำลังมาแรง ผู้สาวนุ่งสิ้นยุคนี้เบิ่งแล้วดูดีเรียบหรูดูแพง นุ่งสิ้นลงน้ำตีโป นุ่งสิ้นลงน้ำตีโปเป็นจังหวะรำวงย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะย้อนแยะย้อนแยะ